เดี๋ยวเอาไปติดย้อยก่อนเห็นติดย้อยแล้วก่อนจังค่อยอันนี้จังค่อยท้าย มันสั้นเหลวเลยนี่ ลุ่มสำนีเรียนบ่ได้
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ <laughs> ไก่ขันบ้านทุ่งสิพา มาเบิงกิจกรรมการละเล่นของคนบ้านนอกเนาะค่ะพี่น้องของคนบ้านนาของบ้านไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะเนาะ ซึ่งคลิปนี้น่ะเนาะ เพิ่นมีการเฮ็ดว่าวให้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสสำหรับเด็กน้อยเนาะค่ะ นี่เนาะ พอสิถึงเทศกาลคริสต์มาสนะเพิ่นกะเฮ็ดว่าวให้เด็กน้อยเล่นเนาะค่ะ
เรียน เสียงเรียนเรา
นี่เป็นกิจกรรมที่อยู่บ้านไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
มึงสิแล่นมื้อนี้เลยติ
เพราะว่าหลังฤดูเก็บเกี่ยวน่ะหลังฤดู ไอ้ หน้าแล้งขึ้นมาหน้าหนาวขึ้นมาน่ะเนาะหลังฤดูเก็บเกี่ยวข้าวเพิ่นก็สิมีกิจกรรมเล่นว่าวเล่นหยังเนาะค่ะเนาะ
โอ้ย
แล้วเพิ่นก็ สิเฮ็ดให้เด็กน้อยเล่นนำเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งถ้าเป็นภาษาบ้านเฮากะ ซานตาคลอสเมืองไทยเนาะค่ะ <laughs> ซานตาคลอสบ้านนาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่เพิ่นแกว่งธนูอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าลำนี้น่ะมันเป็นลำใหญ่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิแล่นเองนั่นล่ะแต่ว่า ไอ้ ลำน้อยๆนะเฮ็ดน้อยๆนะเพิ่นก็ให้เด็กน้อยแล่นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ให้เด็กน้อยไปเล่นเนาะค่ะสำหรับไอ้ อันน้อยๆน่ะเนาะ เพราะว่าลำใหญ่เลยนะเด็กน้อยก็บ่สามารถที่ สิเอาไหวเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็แล่นให้เบิ่งเองนั่นล่ะ นี่เนาะ มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลำนี้นั่นลำใหญ่กว่าเก่าเลยเด้อค่ะ เบิ่งเด็กน้อย <laughs> พากันเล่นว่าวติดไอ้นี่เนาะติดต้นบักม่วงเนาะค่ะนั่นน่ะว่าวติดต้นบักม่วงเนาะสำหรับทีมงานนี้เนาะ
เดี๋ยวปีบ่
แล้วก็มาเบิ่งทีมงานนี้เนาะค่ะที่เฮ็ดอยู่นี่เนาะ
โอ้ยเนาะ ไม่ถึงว่าเลย
ทีมงานเด็กๆก็แล่นว่าวเล่นไปเนาะค่ะทีมงานผู้ใหญ่ก็
ขาวเพื่อน เรียนหาอะไรกัน
มาเฮ็ดว่าวนี่ล่ะเนาะ
เออไหน
นี่เนาะค่ะ
ไม่แดงว่า
วิธีการเฮ็ดว่าวของเพิ่นเนาะ
กระดาษพอดีที่มา
เพิ่นเอาถุงปูนน่ะเนาะค่ะมาเฮ็ดเนาะ สำหรับลำนี้น่ะลำใหญ่กว่าเก่าเลยเด้อค่ะนี่นะ
ทำก็ที่ผม
สองสีอีกต่างหากเนาะ
ที่แดงบ่
มาลุ้นทีมนี้เนาะค่ะสิลงได้บ่ลงได้นี่เอาว่าวติดเนาะค่ะนี่นะ สิเอาลงได้บ่นั่นนะ ทางนี้ก็เฮ็ดอีกเนาะค่ะนี่นะ เป็นการละเล่นของคนบ้านนาเฮาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาซะเป็นหลักเนาะ เฮาก็มีการปลูกหอมปลูกกระเทียมปลูกผักปลูกหยังนี่ล่ะ สำหรับหลังฤดูเก็บเกี่ยวนาบ้านไก่ขันบ้านทุ่งเองนะเพิ่นก็ บ่ค่อยนิยมอยู่ในหมู่บ้านเนาะเพิ่นก็มาอยู่นากันเนาะค่ะ มาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่นากันนั่นล่ะ นี่ก็เป็นวิธีการเฮ็ดว่าวของเพิ่นเนาะค่ะ ซึ่งเพิ่นก็ เฮ็ดว่าวนี่ลอยดีดีเด้ขึ้นดีดีเด้
ระหว่างเขาเดี๋ยว
สำหรับว่าวลำนี้นะเพิ่นใช้เชือกเส้นใหญ่เลยเด้อค่ะเด้อ
30 หมุน30 หมุน
ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เชือกหยังเชือกหยังเชือกขาวบ่เส้นใหญ่น่ะเป็นว่าวเพิ่นใช้เชือกเส้นใหญ่นะสำหรับลำนี้เดี๋ยวเฮามาลุ้นเบิ่งเนาะว่า มันสิขึ้นมากน้อยส่ำใดเนาะค่ะเนาะแล้วเพิ่นสิแก้ไขบ่จั่งซี้นะ สิได้แก้ไขบ่ขึ้นบ่แก้ไขบ่อิหยังจั่งซี้นะเดี๋ยวเรามารอลุ้น ว่าวลำนี้กันเนาะ อันนี้ก็มาลุ้นกับเด็กๆเนาะค่ะนี่นะ ว่าวติดต้นบักม่วงเนาะ สิดึงลงได้บ่นั่นนะ
บ่ได้เนาะ แค่พันเขาเลย มันดังเป่ามันข้ามันอยู่
นี่เพิ่
ข้ามันบอก
นก็ทากาวเนาะค่ะนี่นะ กระดาษถุงปูนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นเอามาเฮ็ดนี่เนาะ
เรื่องกำลังคำนั่งหัวเรียนอยู่เลย
ถ้าผู้ใด
นะ
ยังบ่รู้เนาะค่ะเนาะไก่ขันก็
เก่า เปิดหน้าต่างฟังอยู่ยังหนีอยู่เลย
บอกทุกๆคนเนาะค่ะว่าที่เพิ่นเอามาเฮ็ดนี่เป็นกระดาษถุงปูนเนาะค่ะ ปูนซีเมนต์ที่เฮาซื้อมา เทพื้นเทหยังนั่นล่ะ เพิ่นก็เอาถุงปูนนั่นล่ะมาเฮ็ด เป็นกระดาษว่าวเนาะค่ะเนาะ มาลุ้นทีมนี้เนาะค่ะเนาะ มาลุ้นกันว่าสิเอาว่าวลงได้บ่เนาะค่ะนี่นะ สำหรับทีมนี้เนาะ
ไว้ปกติตัว มันยัง
เพิ่นเฮ็ดดีดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า
ไม่ขาด ยังมามัน
เท่าที่ไก่ขันเห็นเนาะค่ะเพิ่นเฮ็ดลำใดบ่มีนะว่าบ่ขึ้นเนาะ
ตามพวกนี้ลงทุนเลยเหรอ
ขึ้นทุกลำค่ะแต่ว่าก็บางทีสิได้มีเอาลงมาแก้ไขก็มีเนาะค่ะเนาะพอขึ้นไปแล้วนะเสียงบ่ม่วนบ่มีเสียงจั่งซี้ก็เอาลงมาแก้ไขเนาะ อ้าว ลุ้นค่ะลุ้น ลุ้นกับเด็กน้อยเนาะค่ะนี่นะ ว่าวติดเนาะสิเอาลงได้บ่ ซึ่งเด็กๆก็บ่มีหยังเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องสำหรับช่วงนี้เนาะก็ออกมาแล่นว่าวเล่นนี่แหละเนาะ
เอาเข้าข้างเลย เอาไม่เสาแม่นไว้
ก็เฮ็ดมาได้ท้ายแล้วเนาะค่ะนี่ช่วงท้ายแล้วเนาะ ต่อหางต่อหยังแล้วเนาะค่ะนี่ช่วงหางเนาะค่ะที่เห็นอยู่นี่เนาะ เป็นการทากาวช่วงหางเนาะค่ะ สำหรับ ว่าวลำนี้นะ เฮ็ดอยู่2มื้อ2คืนเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซ้ำเพิ่นสิได้มาแล่นน่ะเนาะ เฮาก็มาเบิ่งทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนไปกับเพิ่นเนาะค่ะเนาะแล้วเฮาก็มาลุ้นนำเนาะค่ะว่า มันสิขึ้นหรือมันบ่ขึ้นเนาะค่ะ เชือกที่เพิ่นเอามาใส่น่ะก็เป็นเชือกเส้นใหญ่เด้อค่ะสำหรับว่าวลำนี้น่ะเป็นเชือกเส้นใหญ่นะที่เพิ่นเอามาใส่น่ะ ใส่หนวดแล้วเนาะค่ะนี่นะ เริ่มใส่หนวดแล้ว ใกล้สิแล้วแล้วแต่ก็ยังบ่แล้วดอกเนาะนี่แต่ก็ใกล้แล้วเนาะค่ะเนาะ เอา เฮามาลุ้นกับทีมนี้เนาะค่ะเนาะ ยังลงบ่ได้เนาะค่ะสำหรับว่าวน้อยลำนี้เนาะยังลงจากต้นบักม่วงบ่ได้เนาะค่ะนี่นะ เอาลุ้นลุ้นลุ้นอ้าว ลงได้เนาะค่ะเนาะ หางขาดไปหางหนึ่งเนาะค่ะนั่นนะหางติดต้นบักม่วงอยู่หางหนึ่งเนาะ มาลุ้นทีมนี้ต่อเนาะค่ะเนาะ สำหรับการเฮ็ดว่าวเนาะค่ะ เบิ่งเชือกเพิ่นเด้อค่ะนั่นนะ เพิ่นใส่เชือกเส้นใหญ่เลยนะสำหรับลำนี้นะ ยังบ่แล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทุนนะทีมงานเนาะค่ะ สำหรับทีมงานเนาะมาให้กำลังใจกันเนาะค่ะนั่นนะ มาลุ้นกันเนาะค่ะเนาะ ใกล้สิแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ยังบ่แล้วเนาะค่ะเนาะ ใส่ธนูเนาะค่ะนี่เป็นช่วงที่ใส่ธนูเนาะ อันที่เพิ่นไปแกว่งฟังเสียงอยู่นั่นล่ะ พอแต่ว่าวมันล่องลอยขึ้น ไอ้บนท้องฟ้าแล้วมันก็สิได้ยินเสียงธนูเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮา สิถามมารอลุ้นเบิ่งเนาะว่าลาวไอ้ว่าวลำนี้น่ะสิขึ้นไปได้ส่ำใดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งทีมงานมาให้กำลังใจกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขวัญใจเด็กๆเนาะค่ะ ไอ้ซานตาคลอสเมืองไทยเนาะค่ะ ซานตาคลอสภาคอีสานเนาะเพิ่นเฮ็ดให้เด็กน้อยเล่นเนาะค่ะเนาะแล้วเพิ่นก็เล่นนำเนาะค่ะ เป็นกิจกรรม ที่เฮาเล่นนำกันได้เนาะ ระหว่างไอ้วัยผู้ใหญ่กับวัยเด็กน้อยเนาะค่ะ มันเป็นกิจกรรมร่วมที่เฮาสามารถเล่นนำกันได้เนาะค่ะ มื้อนี้น่ะเพิ่นเฮ็ดขึ้น 3รุ่นเนาะค่ะเนาะ รุ่นจิ๋วเลยก็คือให้เด็กน้อยแล่นเล่นนั่นแหละเนาะค่ะ แล้วก็มามี รุ่น วัยรุ่นเนาะค่ะประมาณอายุประมาณ10กว่าขวบมันเนาะ อันนี้นี่คืออันน้อยเนาะค่ะนี่เพิ่นเฮ็ดให้เด็กน้อยที่10กว่าขวบเล่นเนาะค่ะ สำหรับอันนี้เนาะ10ถึง15ขวบนี่เนาะที่ว่า ให้เด็กๆเล่นเนาะค่ะ แต่ว่าอันใหญ่น่ะคือผู้ใหญ่เพิ่นสิแล่นเองเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นลำที่2เนาะค่ะเนาะที่เฮ็ดขึ้นมื้อนี้เนาะค่ะ เพราะว่าอย่างที่ไก่ขันบ้านทุ่งบอกหั้นล่ะว่า เป็นของขวัญวันคริสต์มาสเนาะค่ะ เป็นกิจกรรมที่ เฮาเล่นนำกันได้เนาะบ่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก เด็กวัยรุ่นแล้วก็รุ่นผู้ใหญ่เนาะค่ะ สำหรับการเฮ็ดว่าวมื้อนี้ก็คือเฮ็ดขึ้นมา3รุ่นเนาะค่ะรุ่นจิ๋วก็คือไปติดต้นบักม่วงนั่นละ รุ่น2ก็คือรุ่นนี้เนาะค่ะสำหรับ น้องๆอายุ10กว่าขวบเนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดให้เด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ ซึ่งก็บ่แล้วเนาะค่ะข้ามวันข้ามคืนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง แล้วเพิ่นก็สิไปเฮ็ดอยู่บ้านต่อเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งอยู่บ้านต่อเนาะ เพราะว่า ด้วยการเฮ็ดว่าวน่ะคือ เฮ็ดมื้อเดียวน่ะมันบ่แล้วเนาะค่ะ นี่ เพิ่นมาเฮ็ดอยู่บ้านต่อเนาะค่ะเนาะนี่อันนี้ก็คือการใส่ธนูใหม่เนาะค่ะเนาะ ที่ใส่ไปแล้วน่ะก็คือเปลี่ยนออกเนาะค่ะ สำหรับว่าวลำใหญ่เนาะค่ะลำนี้น่ะคือลำใหญ่เนาะสำหรับวัยรุ่นน่ะของวัยรุ่นน่ะ ลำที่2น่ะเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาลุ้นกันเนาะว่า ลำนี้กับลำน้อยกว่านี้นะที่เฮ็ดมาสองลำน่ะเนาะมื้อนี้นะมันสิขึ้นบ่เนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราสิมาปล่อยลำนี้ก่อนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลำใหญ่สุดนี่เนาะ เดี๋ยวเรามาปล่อยลำนี้กันก่อนเนาะเรามาเบิ่งลำนี้กันก่อนเนาะว่า สิขึ้นหรือบ่ขึ้นเนาะค่ะเนาะ ระหว่างลำใหญ่กับลำน้อยลำใดสิขึ้นเนาะค่ะมื้อนี้เรามาลุ้นแข่งกันเนาะ คนแล่นว่าวเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็น วิถีของคนบ้านเฮาเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นั่นเพิ่นปล่อยแล้วเนาะค่ะนี่นะ สำหรับไอ้ลำใหญ่สุดเลยเนาะค่ะนี่ที่ว่าสำหรับคนใหญ่เพิ่นแล่นน่ะเนาะ มื้อนี้นะเพิ่นบอกว่าลมมันบ่ค่อยมีพอปานใดเนาะค่ะช่วงที่เพิ่นปล่อยลำนี้นั่นเนาะ ว่าวมันก็เลยบ่นิ่งเนาะค่ะแต่ว่าก็ต้องปล่อยเนาะเพราะว่า มันเป็นวันที่เฮาเล่นกิจกรรมร่วมกันกับลูกกับหลานน่ะเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยต้องปล่อยเนาะค่ะ แต่ว่าลมน่ะสิอยู่สูงเนาะค่ะก็คือว่าถ้าแม่นว่า เฮาแล่นแล้วก็ปล่อยให้มันขึ้นสูงกว่านี้น่ะมันค่อยสินิ่งเนาะค่ะเนาะ มาลุ้นกันต่อเนาะค่ะว่าสิขึ้นไปได้ส่ำใดเนาะสำหรับลำนี้เนาะลำใหญ่สุดนี่เนาะ แต่เพิ่นบอกว่า ธนูมันบ่ดังเนาะค่ะนี่นะเห็นเพิ่นเว้านะว่าธนูมันบ่ดังเนาะเพิ่นสิแก้ไขปัญหา ธนูหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่ง นำกันเนาะว่าเพิ่นสิแก้ไขหรือเปล่าเนาะ ลมมันค่อยเนาะค่ะนี่ลมมันบ่ค่อยมีเนาะมันก็เลยแบบว่าเหมือนบ่ค่อยขึ้นพอปานใดเนาะ คนแล่นว่าวนี่แล่นหูตั้งเลยล่ะถ้าลมน้อยนะต้องแล่นมากๆอะ ธนูมันบ่ดังเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิแก้ไขปัญหาธนูเนาะค่ะเดี๋ยว เพิ่นน่าสิเอาลงเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเรามาเบิ่ง กันต่อไปเนาะว่าเพิ่นสิแก้ไขจั่งใดเนาะค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิเอาลงเนาะค่ะเอาลงมาแก้ไขธนูเนาะเพิ่นว่าธนูบ่ดังเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งการเอาว่าวลงเนาะค่ะเนาะ พู้นน่ะนะ ลอยอยู่สูงเติบเนาะค่ะนี่นะ แต่ว่าธนูบ่ดังเนาะค่ะ เพิ่นสิเอาว่าวลงเนาะ เฮามาเบิ่งกันเนาะ
ปักมันสิปักแนวพูนมันนั่นตัว มาดูดู
เฮามาเบิ่งวิธีการแก้ไขธนูว่าวเนาะค่ะ พอธนูมีปัญหานี่เพิ่นสิเอาลงมาแก้ไขเนาะค่ะ
กระตุกเชือกด้วยมันจะดังไหม
เป็นช่วงที่เพิ่นดึงว่าวลงเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลมแฮงๆนะช่วงนี้น่ะ ช่วงที่ดึงว่าวลงน่ะลมแฮงๆ ช่วงนี้เป็นช่วงหัวค่ำเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องช่วงเย็นๆน่ะเนาะ
ตอนรังวัดมันบ่ได้
สิมีลมแล่นว่าวเนาะ สำหรับบ้านเฮาเพิ่นก็หากิจกรรมเล่นเนาะค่ะ กิจกรรมแล่นว่าวเนาะค่ะ เริ่มสิเอาว่าวลงแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันเนาะค่ะ มาลุ้นตอนที่ว่าวลงเนาะ เป็นตาหักเป็นตาพังนะ ฟังเสียงว่าวลงเด้อค่ะ ฟังเสียงว่าวกระทบพื้นดินนะ เป็นตาว่าวหักนะคะ ช่วงนี้เพิ่นดึงว่าวลงแล้วเนาะค่ะนี่นะ เพราะว่าธนูมันบ่ดังเนาะ เพิ่นสิเอาลงมาแก้ไขธนูเนาะค่ะ นี่เริ่มดึงลงแล้วค่ะนี่ เริ่มดึงลงแล้วเนาะ เดี๋ยวมารอฟังเสียงที่ว่าวกระทบพื้นดินเด้อค่ะเด้อ เป็นตาหัก เป็นตาหัก เป็นตาพังน่ะ ลมแฮงเด้อค่ะนี่นะ ช่วงที่เอาว่าวลงนี่ต้องดึงกันสองคนเลยเด้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบว่า ลมก็แฮง ลมก็แฮงเติบหนึ่งอะเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันตอนที่ว่าวลงเนาะ เป็นตาฮักเนาะ เป็นตาพังน่ะ นี่นะธนูมันบ่ดังเนาะค่ะ เพิ่นแก้ไขธนูเนาะ เฮาต้องเปลี่ยนเนาะค่ะ นี่เพิ่นเปลี่ยนธนูเนาะ พอแต่เปลี่ยนธนูแล้วแล้วนะ เดี๋ยวเฮามาฟังเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนที่เพิ่นปล่อยขึ้นเนาะ ปล่อยขึ้นไปแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องนั่นเนาะ ลองฟังเสียงเบิ่งเด้อค่ะ ได้ยินทั้งเสียงเด็กน้อยและเสียงธนูว่าวเนาะ สำหรับลำแรกเนาะค่ะนี่ ลำใหญ่สำหรับผู้ใหญ่เล่นนี่ก็ปล่อยขึ้นไปแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮามาลุ้นลำที่สองเนาะค่ะเนาะ ลำที่เพิ่นเฮ็ดให้วัยรุ่นน่ะเนาะค่ะเนาะ ลำที่สองเฮาก็สิปล่อยเนาะค่ะนี่นะ เดี๋ยวเพิ่นสิปล่อยลำที่สองเนาะ สำหรับลำนี้นะ เพิ่นเฮ็ดให้ลูกหลานวัยรุ่นน่ะเนาะ วัย 10 กว่าขวบน่ะเนาะค่ะ เดี๋ยวเด็กน้อยก็สิมาเล่นเนาะค่ะ สำหรับลำนี้เนาะ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งลำนี้อีกเนาะค่ะ ว่าสิขึ้นได้ไปไกลบ่เนาะค่ะเนาะ สำหรับลำนี้เนาะ เป็นของขวัญวันคริสต์มาสเนาะค่ะ ซานตาคลอสบ้านนาเนาะ ที่เพิ่นเล่นร่วมกันกับลูกหลานเนาะค่ะ นี่นะ ขวัญใจวัยทีนเนาะค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิปล่อยลำนี้เนาะ ปล่อยขึ้นไปเลยเนาะค่ะ นี่นะ เด็กๆก็สนุกสนานเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ก็เป็นกิจกรรมละเล่นของคนบ้านนาเนาะค่ะ ของคนบ้านไก่ขันบ้านทุ่งเนาะ เพิ่นมาเล่นช่วงวันคริสต์มาสเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดให้เด็กน้อยเล่นนำเนาะ เด็กน้อยก็มีหลายรุ่นเนาะค่ะเนาะ เด็กน้อยวัยรุ่นเด็กก็เฮ็ดอันเล็กให้เนาะค่ะ วัยรุ่นผู้ใหญ่แหน่เพิ่นก็เฮ็ดให้ลำใหญ่เนาะค่ะนี่นะ ปล่อยขึ้นไปแล้วเนาะค่ะนั่นนะ สำหรับลำนี้เนาะ ลำที่สองปล่อยขึ้นไปแล้วเนาะค่ะ ช่วงนี้นะลมมันแฮงเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลมมันแฮงมันก็เลยขึ้นเร็วเนาะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งว่าวลำนี้ก็บ่ได้ใหญ่พอปานใดเนาะ บ่คืออันแรก อันแรกน่ะลำใหญ่เนาะ อันนี้นะลำบ่ใหญ่พอปานใดเนาะ ก็เลยขึ้นได้ดีกว่ากันเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นกิจกรรมละเล่นของบ้านไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง หลังฤดูเก็บเกี่ยวข้าวเนาะ แล้วก็มีลมหนาวเข้ามาเพิ่นก็มาเฮ็ดว่าวเล่นกันเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ